สวัสดีครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมโปเกมอนนะครับ หาโหลดได้ใน 4399 ทั่วไปนะครับ มา เดี๋ยวรับของขวัญกัน ได้บอลพืชมา quest เราจะเสร็จด้วยนะครับ ไม่เห็นเสร็จเลย แล้ววันนี้เราก็จะมาต่อจากเดิมนะเอ้ยขอกดนี้ก่อน ได้ตั๋วมา อันนี้คือกระเป๋านะครับ นี่แต่ละอัน อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นที่เพิ่มนะครับ อ๋อ เพิ่ม5เวลาเราใช้ท่ามันก็มีขีดจำกัดนะครับ ถ้าหมดปุ๊บเราก็จะใช้ท่านั้นไม่ได้ ตุ๊กตามีนอน ลูกอมเรามี7อันนะครับ แต่ไม่รู้ใช้ทำอะไรครับ มากด ตอนนี้เราเวล6แล้วนะครับ เราก็จะมาต่อด่านเดิมนะครับ ลูกพ่อออกมา ใช้เท่านี้เลย นี่แน่พุ่งหญ้ามหาภัย ตัวอะไรอีก อ้าว ม้าน้ำตัวเมีย โอ้โห ยิงไฟสองเหมือนเดิม โอ้ แต่สมาน้ำ เวล10แล้ว ได้ตุ๊กตานกมา ไม่รีรอครับ เอาด่านต่อไปเลย เฮ้ย ฉันใส่กางเกงในตัวเดียวมาตลอดชีวิต ฉันชอบว่ายน้ำ ถ้าใครเคยดูโปเกมอนนะครับ ก็จะเคยดูตอนที่ซาโตชิไปตียิมน้ำนะครับ ไปเจอคนนี้นะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเป็นเจ้าของยิมน้ำครับ น้ำก็แพ้พืชนะครับ ก็ต้องยิงพืชใส่ รู้สึกว่าถ้าตีตัวหนึ่งเราก็จะ เล่นเวล ถ้าเจอตัวน้ำเรามีสิทธิ์ชนะเยอะนะครับ ถ้าเจอตัวไฟเรามีสิทธิ์ชนะน้อยมาก ปลาบู โอ้ใครเทพมาดูครับ ผมนี่ครับคนเทพ ชนะเวล7มันหลอกเราครับ เริ่มเวลได้มา ขอดูก่อนนะครับว่าทำไงถึงจะเริ่ม ใช้หินพืช3ก้อนนะครับ อันนี้คือเพื่อนเราที่เจอกันตอนแรกนะครับ รู้สึกว่าจะใช้ตัวไฟนะครับ ซึ่งเราแพ้ทางนะครับ เดี๋ยวเราจะฟาดให้ตายภายในครั้งเดียวครับ ด้วยการตีธรรมดา โคตรกาก อีฮุย อีฮุยก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นตัวธรรมดานะครับ แต่ถ้าร่าง2ก็จะกลายเป็น ธาตุอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่จะปรับแต่ง ก่อนอื่นก็ quest อะไรไม่รู้เสร็จ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ไปยิมต่อไป อันนี้จะเป็นยิมธาตุหินนะครับ ธาตุหินรู้สึกจะแพ้ธาตุน้ำครับ ไม่ใช่ ธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำ ธาตุหินไม่รู้แพ้ธาตุอะไร อันนี้ตัวนกครับ ประเภทบินนะครับ รู้สึกเราก็จะแพ้ประเภทดินด้วยนะ ประเภทบินด้วยนะครับ อันนี้จะประเภทเดียวกับเรานะครับ ประเภทพืชนะครับ ไม่ใช่ประเภทแมลง อันนี้ไม่รู้ประเภทอะไร ใช้ไปก่อน ตาย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้เวล12เวล7แล้วนะครับ ตอนนี้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ออกกำลังกายโปเกมอนนะครับ สับโปเกมอนของเราลงไป โอ้โห เอาลูกอมให้นะ ใช่ด้วย โอ้ เกือบเลื่อน อีก4เปอร์เอง มาถ้าโปเกมอนเราเลื่อนเวลแล้ว รู้สึกว่ามันจะ ไม่มีนะครับ ผมหาแผ่นซีดีอยู่ สามารถเอาท่าโปเกมอนใหม่ได้ และรู้สึกจะเป็นท่าโจมตีธรรมดา ตอนนี้เราเวล8นิดหน่อย quest อะไรเสร็จ สู้ได้แล้วนะครับ อ๋อ ต้องเวล9เอาสู้เสร็จเราก็รับของรางวัลได้นะครับ จากมุมซ้ายล่างนะครับ ที่เป็นลูกกล่องของขวัญนะครับ เราสู้กับคนที่2เลย อุ้ย ใส่ผิด นั่นโดนตี เอาไปได้ ตาย ทีนี้ไม่ยอมมาตีพี่เหรอน้อง ไม่ไหวเกินไปหน่อยเหรอ ตัวพึ่งร่าง2นะครับ จะเป็นดักแด้ ตัวแรกเป็นหนอน ร่าง2เป็นดักแด้ ร่าง3เป็นผึ้งนะครับ เจอตัวประเภทพืชนะครับ ประเภทแมลง เราไม่น่าเลือกตัวพืชเลยนะครับ เพราะตอนแรกๆตัวพืชจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเยอะนะครับ เพราะธาตุของมันไม่ใช้ไม่ค่อยได้ผลกับตัวไหนเลยนะ เดี๋ยวต้องตีธรรมดาไปเรื่อยๆ จะมีผลก็กับตัวประเภทน้ำอย่างเงี้ย แล้วก็ประเภทอื่น ไม่รู้เขาประเภทไหน อุ้ยชอบ ประเภทบิน เจอ15นะครับ เวล15แล้ว ครับ quest เสร็จ ขอจบเพียงเท่านี้ครับกับเกมโปเกมอน สามารถหาโหลดได้ใน4399ทั่วไปนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ และอย่าลืมกดถูกใจและพาเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมเฮ้ย